ในโลกนี้เกิดมาไม่มีอะไรแน่นอน ล้วน ทุกขังอนิจจังอนัตตา ธรรมะสวัสดีทุกท่านครับ ก็มาพบกับผมสุรพัฒน์มีดหมอนะครับ วันนี้ช่วง เย็นๆก็ถือโอกาส มาพูดมาคุยพูดจากับพี่น้องเช่นเดิมนะครับ ก็ นำสิ่งดีๆมารีวิวให้พี่น้องได้ชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็เหมือนที่ผมบอกแหละครับพี่น้องคนเราชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน เขาบอกว่าสิ่งที่แน่นอนก็คือความไม่แน่นอน นะครับ เพราะฉะนั้น เราต้องอยู่กับ ธรรมชาติให้ได้นะครับ เพราะว่าเมื่อเราอายุมากขึ้น เราก็ได้สัมผัสโลกมาอย่างมากมายนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องปลง มันไม่ตามใจ เราทุกสิ่งทุกอย่างหรอกครับ เหมือนที่ผมบอก ชีวิตคนเราสิ่ง ที่แน่นอนก็คือสิ่งที่ไม่แน่นอน นะครับ ตื่นมา เช้าวันใหม่เรายังมีลมหายใจก็ถือว่าโชคดี นะครับ ก็วันนี้ก็ได้นำ มีดของหลวงพ่อเดิมนะครับ มาให้ พี่น้องได้ศึกษาได้เยี่ยมชมความเป็นธรรมชาติของมีด ทุกๆวันนะครับ ผมก็มีโอกาสมาทำ คลิปวิดีโออย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ ด้วยความรัก ความปรารถนาดี นำสิ่งดีๆมาให้กับพี่น้อง นะครับ ก็ถือว่า ผมมาแชร์ประสบการณ์ ให้พี่น้องได้ศึกษาได้ชมกัน นะครับ ก็ขอเป็นจิตอาสาในการเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ นะครับ ก็ อย่างต่อเนื่องนะครับ ช่วงนี้ เช้าเย็นเช้าเย็นนะครับ ก็มีโอกาสมา ทำเพราะว่าว่างเว้นไปเมื่อวันสองวันที่แล้วนะครับ ก็ ด้วยภารกิจ นะครับ แสวงหาสัจธรรม นะครับ เดินตาม รอยเท้าประวัติศาสตร์ ที่มีความมหัศจรรย์มาอย่างยาวนาน นะครับ ก็มีโอกาสไปกราบ นมัสการ ไหว้ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับที่มณฑป ที่วัดหนองโพซึ่ง เป็นวัดที่มีความเก่าแก่มาอย่างยาวนานนะครับ เป็นวัดที่อยู่ในตำนานประวัติศาสตร์ของหลวงพ่อเดิม นะครับก็ถือว่าพวกเราโชคดี ผมก็ไปก็ได้ไปอธิษฐานจิตนะครับขอพรจาก หลวงพ่อเดิมก็ขอให้ สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีสุขนะครับชีวิตที่เหลืออยู่ก็ ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะครับ ก็เช่นกันก็ขอพร ให้กับพี่น้องด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้ไป ไหว้ บรมครูอีกท่านหนึ่งนะครับก็ซึ่งเป็น พระอริยสงฆ์ สายปฏิบัตินะครับ ที่เป็นครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อเดิมก็เช่นกันนะครับก็ เป็นพระ คู่สวด กับหลวงพ่อเงินนะครับก็คือ หลวงพ่อเทศวัดสะทะเล นะครับ พี่น้องเชื่อไหมครับเมื่อ ผมไปถึง นะครับลงจากรถแล้ว สัมผัสพื้น ธรณีนะครับที่ หลวงพ่อ เคย เหยียบรอยเท้าไปบริเวณ ภายในวัดนะครับขนลุกเลย ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อนะครับ สุดยอดมากเลย นะครับ ถ้ามีโอกาสนี่ลองให้พี่น้องไป ชมไปกราบไหว้ท่านดูนะครับ จะสุดยอดมากๆเลย ก็นี่แหละครับก็ประมาณเดือนหนึ่ง ไปครั้งหนึ่งนะครับได้ไปสัมผัส ก็ พูดง่ายว่าเป็นสายบุญนะครับก็ต้องขอขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับที่ สนับสนุนเรื่อง ไปทำบุญนะครับไม่ว่าจะเป็นยานพาหนะค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับก็ พูดง่ายว่าผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ก็ขอให้บารมีของท่าน จง แพร่ ไพศาล นะครับ เอาละครับพี่น้องก็วันนี้นี่แหละก็ เดี๋ยวมาให้พี่น้องได้ชม ความคลาสสิก ความสวยงามความเป็นธรรมชาติของมีดเลยดีกว่านะครับก็ ถ้า อารัมภบทไปยาวนานเดี๋ยวมันก็ จะขาดอรรถรสนะครับก็เดี๋ยวมาเข้าสู่เรื่องราวของ วัตถุมงคลมีดเทพสตราเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวก็จะให้พี่น้องได้ชมเลยนะครับ เนี่ย นะครับมีดเล่มนี้ก็เป็นด้ามไม้ฝักไม้ ด้ามงานะครับขออนุญาตพูดผิดนิดหนึ่งด้ามงาฝักไม้นะครับที่มีความสวยงามธรรมชาติมากๆเลย รวมด้ามและฝักก็9นิ้วโดยประมาณนะครับ คลาสสิกมากๆเลยก็ เป็นมีด เป็นพิมพ์นิยมก็ว่าได้นะครับ เป็นขนาดพกพาเลยก็คือ พกพาไปไหนมาไหนสะดวกนะครับ พี่น้องก็จะได้สัมผัสเลยสวยงามคลาสสิกนะครับ แหมก็เป็นแหม79นะครับก็เป็นแหมที่ นักสะสมวัตถุมงคลนะครับนิยมกัน ก็เป็น ช่างยุคต้นของทางพยุหคีรีนะครับแหมเนี่ย เนี่ยพี่น้องก็จะเห็นชัดเจนเลยไม้ก็เป็นไม้ พยุงที่เก่าแห้งธรรมชาตินะครับสัมผัสง่ายเลย พี่น้องก็จะเห็นชัดเจนนะครับ สัมผัสแล้วก็สบายตาสบายใจดูง่ายนะครับ เนี่ย ก็ เป็นเงินเปอร์เซ็นต์สูงนะครับ เนี่ยพี่น้องก็จะเห็นชัดเจนเลย นะครับเก่าในเก่านอกคลาสสิก มีความสวยงามนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ ช่วยกดไลค์กดแชร์และก็ กดติดตามนะครับ และก็เป็นกำลังใจให้ ผมด้วยดีเสมอมานะครับก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ท่านใดที่อยากทำความรู้จักก็ โทรมานะครับที่เบอร์โทร 097 999 1983 นะครับ ทุกอย่างมีคำตอบพี่น้องแต่ยกเว้น เก๊ แท้อะไรทำนองนี้นะครับอันนี้ก็ส่วนนี้ก็ ขอสงวนลิขสิทธิ์นะครับ พี่น้องก็ต้องพึ่งพาตัวเองให้มากๆอัตตาหิอัตโนนาโถนะครับ ความรู้ความเชี่ยวชาญสัมผัสบ่อยดูบ่อย มันไม่หายไปไหนหรอกครับมันก็จะทำให้ พี่น้อง ตกผลึกนะครับ กลายเป็นคนที่มีความรู้ความ เชี่ยวชาญโดยปริยาย นะครับ เอาละพี่น้องนี่ก็นี่แหละ ตามที่โชว์หน้ากล้องเลยนะครับมีดที่ มีความสวยงามมากๆนะครับเล่มนี้ ธรรมชาติก็มาเต็ม เนี่ยงาก็ ฉ่ำสีน้ำผึ้งนะครับ คาบไข่ความเป็นธรรมชาติ นะครับงาช้างสัมผัสแล้วก็ จะมันวาวนะครับเพราะว่ามีดเล่มนี้ก็ผ่าน ประสบการณ์มาอย่างมากมายนะครับ เป็นมีดที่เจ้าของเดิมทนุถนอมมากๆนะครับเราดูก็เห็นแล้วว่า ทนุถนอมนะครับ เดี๋ยวจะให้ พี่น้องชมบริเวณปลายด้ามมีดนะครับนี่ ร่องรอยการแตก รอยงานะครับ สวยงามคลาสสิกธรรมชาติดูง่ายนะครับ หน้าก็สวยงามนะครับ มีดเล่มนี้ก็หน้าเงิน นะครับชัดเจนมากเลย เนี่ย นะครับเป็นยันพระเจ้าอมโลกที่ ศิลปะการ ตีมีดของ ช่างสอนนะครับ เนี่ยสวยงามมากๆเลยก็เป็นช่าง คู่บารมีของหลวงพ่อเดิมอีกท่านหนึ่งนะครับที่ ตีคลาสสิกนะครับ เนี่ยพี่น้องก็จะเห็นชัดเจนเลย นะครับเป็น นาคเกี้ยวนะครับ หรือว่านาคสมพงษ์ ดูง่ายแล้วก็สบายตานะครับความคลาสสิกความเป็นธรรมชาติ จะเน้นให้พี่น้องได้เห็นศิลปะ ที่มีความสวยงาม มากๆนะครับเนี่ย นะครับ คลิปวิดีโอที่ผ่านมาอีกคลิปหนึ่งก็ ผ่านไปแล้วด้วยดีนะครับก็ ออก เสียงสำเนียงเป็น เสียงอีสานนะครับก็อนุรักษ์ไว้ซึ่งวัฒนธรรมเหมือนกัน นะครับวันนี้ก็เข้ามาโหมดภาษากลางเช่นเดิมนะครับ พี่น้องจะ พี่น้องที่อยู่กลางจะได้ไม่คลายสงสัยนะครับ เพราะว่าบางคำ ถ้าพูดเป็นภาษาอีสานแล้ว คนที่อยู่ภาคกลางอาจจะ สับสนไปนิดหนึ่งนะครับแต่จริงๆแล้วภาษาอีสานก็ เป็นที่แพร่ไปและหลากหลายนะครับปัจจุบัน เอาละครับผมก็จะเน้นซูมให้พี่น้องได้เห็น ความเป็นธรรมชาติให้มากๆนะครับนี่แหละคาบไข่ นะครับมีดเล่มนี้ก็เป็นยุค กลางปลายๆนะครับ จะขึ้นกับ จะเป็นยุคปลายก็ไม่ใช่นะครับเป็น ยุคกลางแต่ปลายๆจะเข้ามายุคปลายแล้ว นะครับ เนี่ยสวยงามคลาสสิกธรรมชาตินะครับ พี่น้องท่านใดสนใจที่ จะ แบ่งบูชานะครับก็ โทรมา ปรึกษากันได้นะครับเป็น ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับเนี่ย ก็ถือว่า แบ่งปัน วัตถุมงคลที่ เลอค่านะครับของครูบาอาจารย์ให้กับพวกเราได้ นำไปบูชานะครับ ด้วยบารมีของหลวงพ่อนะครับสุดยอดจริงๆเลย เรามีโอกาส เข้ามาชมเข้ามาศึกษา นะครับ เนี่ย พี่น้องก็ นะครับก็ดีใจด้วย สำหรับ ท่านใดที่มีโอกาสนะครับ เข้ามาดูเข้ามาศึกษาแล้วก็ ขอแสดงความยินดีนะครับ ก็ถือว่า เรามีบุญวาสนาร่วมกันนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับคนเราที่เกิดมาแต่ละชาติ ได้มาพบเจอกันก็ถือว่าเรามี บุญมีวาสนาที่ ได้ มา สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน นะครับ นี่ นะครับก็เหมือนที่ผมบอกก็แต่ละคลิปวิดีโอก็จะไม่รบกวนเวลา พี่น้องมาก นะครับก็ประมาณ 10-20 นาทีไม่เกินนี้นะครับ ก็เหมือนที่ผมเรียนกับพี่น้องช่วงต้นนะครับ ชีวิตคนเรา เกิดมาไม่มีอะไรแน่นอน นะครับ เช้าตื่นขึ้นมา เรายังมีลมหายใจก็ โชคดีนะครับ เพราะฉะนั้นสัจธรรมสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ คุณงามความดีเราสร้างนะครับ เพราะว่าเมื่อเรา ละจากโลกนี้ไปแล้ว ปัจจุบันนี้เราอาจจะ ทำมาหากินนะครับ เก็บเงิน เพื่อ เลี้ยงชีวิต ตนเองและครอบครัวนะครับ แต่เมื่อเราละจากโลกนี้ไปแล้ว ที่สุดก็ ไม่มีใครเอาอะไรไปได้นะครับ นอกจาก บุญกุศลที่เราสร้าง สะสมมานะครับ จะเป็นเสบียงพาเราไปสู่ ภพภูมิที่ดีนะครับ เอาล่ะครับพี่น้องก็ สมควรแก่เวลานะครับ สำหรับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ท้ายสุดสุดท้ายจริงๆก็ ขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลและโลกนี้นะครับ จงปกปักรักษาคุ้มครองให้ พี่น้องเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ เจอแต่ความโชคดี โดยสวัสดิภาพ ทุกๆท่านนะครับ สำหรับวันนี้ผมสุรพัฒน์มีดหมอก็ ขอกราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ